นั่นเอง เขาเรียกว่า ทีละคนทีละคน เรียกว่าคิว แต่ถ้าคิวเป็นภาษาธรรม ก็คือเขาเรียกว่า ผู้อยู่สูงแล้วก็คือผู้ถืออาวุธนั่นเอง ใครรู้จัก ไม้คิวไหม ไม้คิวเขาไว้ทำอะไร สนุกมันลูกกลมหรือลูก อ่า ลูกสนุก มันไม่มีเหลี่ยมแต่ทำไมคนถึงหาเหลี่ยม เวลาจะแทง ใช่ไหม เคยได้ยินไหมใครเคยเล่นสนุกบ้าง
เขา
หาเหลี่ยมแทง
ใช่ครับ
บางคนนี่เดินรอบโต๊ะทั้งวันทั้งคืนนี่ยังเดินมาแล้วนะ อ่า เดินหาเหลี่ยมสนุก หรือหาเหลี่ยมลูกกลมๆถึงคุณจะเดินไป จนรอบโลกมันก็ไม่สามารถหาเหลี่ยมได้ เพราะว่าโลกไม่มีเหลี่ยม แต่มันเป็น มุม อย่างหัวใจเราเนี่ยทำไมถึงเป็นสามเหลี่ยม เขาเรียกว่ามุม เป็นจุดศูนย์กลางของโลก ก็คือสามเหลี่ยม จุดเริ่มต้นทุกอย่างเกิดจาก สามเหลี่ยม แล้วทำไมถึงเรียกสามเหลี่ยม เพราะว่า หนึ่งดวงอาทิตย์ คือแสงสว่างทางโลก ส่องตรงไหนก็สว่างตรงนั้น หรือว่าแสงสุริโย สอง โลก โลกก็คือ ดาวโลกที่เราถูกตัดออกจากระบบ จักรวาล ไม่นับตัวเอง สามก็คือ ดวงจันทร์ คือความว่างเปล่านั่นเอง เขาถึงเอา เลขสาม มาประกาศทุกเรื่อง เลขสามไทยนี่ ใครเขียนเลขสามไทยเป็นมั่ง <laughs>
ตัวกลมๆ
ทุกอย่างก็เริ่มจากจุดเดียว เพียงแต่ว่าเปลี่ยน โลกนี้เปลี่ยนได้ทุกที่ เห็นไหม จุดเดียวนี่ อย่างตัว หมายเลขเจ็ดเนี่ย ก็แค่ลากหางเลขสามใช่ไหม หมายเลขเก้านี่ก็แค่เอาเลข <laughs> เอาเลขเปลี่ยนแค่หางเท่านั้นเอง หมายเลขหกกับหมายเลขเก้าก็คล้ายกัน แต่อันนี้ท้องถิ่นไทยท้องถิ่นมัน แต่คำว่าเลขของไทยเนี่ยไทยแปลว่าอิสระเสรี ไปทางไหนก็ได้เวียงหัวไปทางไหนก็ได้ ถ้าไปเป็นสระเอก็ ไปเป็นตัวโง่ก็ได้อยู่ข้าง